โอละนอ ปาลาแก้มพี่น้องปาลาคนนิจิวะแปลว่าสวัสดี อีนางนานาลีอยู่แดนที่ญี่ปุ่น แก้มกะสีจุนพูนงามเลิศโสภา ฉันเป็นนางมัจฉาชื่อว่าฮิโนกิ คิ้วขาดของซิกงี้แขววองดังโม ทางที่ซบกับโปขาโขงก้นขอดงามไปเบิดตลอดงามหอดสนนองว่าจานั่นกะของของย้ำปล่อยดาคน นางนี้เป็นหอนหนย้อนความฝันคิดมาฝันเห็นพญานาคหลากสีเกี้ยวกายตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยพอพบพาน นางนี้เกิดสงสัย คือสิอยู่ในด้านมหาสมุทรแปซิฟิกทะเล กวง โอ้ย ละนอ ว่าแล้วสูบห่างแหวงแย่งคิง แล้ว let's go ละแม่นว่า เดินไอ้เข้านี่ได้ว่ายออกจากที่ฮิโนกิมาช้าน้อยลอยลองทะเลหลวงหน้าว่ากวงเขตควงแปซิฟิกกะดิกห่างกังวังเวินเพิดเพื่อนพาไทยนองมองวังกำฝูงฉลามหรือว่าชากผัดบ่มีพญานาคคือดำดังฝันว่าแล้วดันดันดุงลอยหาเห็นหมู่ฝูงโลมาตบตีบอลเล เฮโฮห้องฟ้องฟาดเฟือดขุนแมงกะพุนและมานำโซกำตีมวยเฮ็ดอวยสวยหน่วยนอปะกะลังแกขี้ดังให้ป้าดูละถูสบู่ให้โอโทโลปานีโมนอนนาเลี้ยงไก่นางจังลอยเข้าไก่อะไรเอิญเอ่ยถาม ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญศาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจ ริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิง แล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสถิไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าวนางกะลอยฟังเฝ้าทะยันมุงมุดหาฮอดเบื้องหน้าไปบ่บอกเอาไทยได้พักเที่ยงที่ป้าวานเพิ่นเลี้ยงฟาร์มหมูน้อยพ่อยพักยังเลยนั่งกินข้าวเที่ยงอีนางน้อยกำเกียงอิ่มแล้วก็เล่านี้ฮอดวางนี้เป็นที่ศาลาเห็นแต่อ่าวปลาหมึกเพิ่นนางสารติบเขาขอถามเจ้าเด้ออ่าวอย่าเฝ้าว่าที่ฉันขอถามว่าพญานาคอยู่ใส ป่ามึกใดหัวเลาะคำคันตั้งแต่ฉันเกิดมาบ่เคยเห็นพอดี มีแต่เอียนน้อยลอยวนน้ำแก่งยาสิมาแถลงเว้าเด้อเจ้าหิฟ้าวหนี้โตนางนี้เสียเซลพอประมาณมาสงสารโตกูบูมาแต่ไก่ลำ มองดูกำเห็นดำดำลอยเสิร์ดอีนางเลยเวินพุ่งทะยานมุงโดยไว้พอ อยากให้ดินตายข้าน้องเห็นแต่ฟองสีดำพัดเป็นเรือดำน้ำเรือดำน้ำไผเล่นขี่กระต่ายเครื่องบ่มียิงบ่ได้ไผซื้อหามึงนั่งนั่งซึ่งโศกาเหลือแสนมาไทยแลนด์บ่เจอดอกเด้อพญานาคมีอย่างมากเรือดำน้ำขี่กระเทอลอยทะเลเฮ็ดเพ้อเวออีนางเกอนางคำนางคำอีนางเกอนางคำสมควรลำจบบันประพันธ์ก่อน